อู้ อู้ อู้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  อู้อู้ อู้ อู้ อู้อู้ อู้อู้ว้าอู้ อู้ อู้
มันบ้าหรือเปล่าวะ
อู้ อู้ อู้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  อู้ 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 อู้
เบอร์ไผ่เบอร์เบอร์เชอ
อืม
ดูกันนะไอ้ยละ
อู้ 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 อู้
เออเราสดละเบอร์เก้เบอร์เก้
อู้
เบอร์เก้อู้นั่นละ
อู้อู้อู้ อู้
ทุกคนไอ้ลูกเมื่อกี้มันเสียแล้วนะ
อืม อู้
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่าทุกคนนะ ก็คือตอนนี้นะทุกคนนะ ผมแล้วก็ คนป่าที่ติดกับดักนะทุกคนนะ ตอนนี้ หาทางกลับมายังในหมู่บ้านแล้วนะ เนื่องจากว่าเสบียงเราตอนนี้ไม่มีที่จะกินแล้วนะ แล้วก็เสื้อที่ผมเตรียมให้ไอ้เมาคีผมก็ให้น้องใส่แล้วนะทุกคนนะ นู่นนะทุกคน อันนี้ผมกลับมายังในหมู่บ้านแล้วนะ ฝนตกนะทุกคนนะฝนตกก็ผม อยู่ไม่ได้ก็เปลี่ยนเสื้ออีกแล้วนะทุกคนนะ ฝนตกแบบว่า ตกหนักพอสมควรเลยนะแล้วก็เปียกแฉะหมดเลย เสื้อก็ใส่ไม่ได้ตัวนั้นเก็บไว้ในกระเป๋าหมดละนี่ครับตอนนี้ก็ หนักครับทุกคนกระเป๋า ไป เดี๋ยวผมนะครับจะพา คนป่าคนนี้นะครับกลับไปในหมู่บ้านนะหรือว่ากลับไปตรงที่กระต๊อบนั่นเองเนี่ยมันก็กำลังฉี่เลยนะ ปวดฉี่นะ อ่ะ พร้อมยัง เอาทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปทางนี้นะทุกคนนะเพราะว่าทางเนี้ยอ้อมไปข้างหน้านู่นก็อีกหน่อยก็จะถึงกระต๊อบผมละ ไปเดี๋ยวพี่นำ เองไปก่อนเดี๋ยวพี่บอกทางให้อย่ามาอย่ามาเลื่อยนะภาษานารีไว้เลย เนี่ยผมคิดว่ามันเนี่ย น่าจะเป็นครอบครัวของไอ้เมาคีหรือเปล่านะสำเนียงมันเหมือนกันมาก ไปเดี๋ยวเราไปกับมันเลยดีกว่า นี่ทุกคนจะมืดแล้วนะเสบียงเรานี่ไม่เหลือแล้วนะไม่เหลือแม้แต่ซอสเลยนะเกลี้ยงเลยนะเกลี้ยงเก่าเลยแหละ อันนี้กลับมาในหมู่บ้านแล้วทุกคน อีกหน่อยก็คงจะถึงนู่นลู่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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออเออ คันมากตอนนี้ ไหวเปล่านาฬิเกได้ นี่ฮะฝนตกมันก็ได้อาบน้ำด้วยนะทีแรกนี่ ผิวมันนี่เลอะแต่อะไรก็ไม่รู้นะ อะไร ฮะ อะไรอะ ฮะ อยู่จีลีเดี๋ยว หยิบหยิบหนังสเต็กไปดิหนังสเต็กจีลีจีลีจีลี เรียกกระเป๋านะ อ๋อก็เอาไว้ป้องกันตัวทุกคน เดี๋ยว คาเซีย น้องดูผมยิงนะน้องก็น่าจะยิงเป็นนะทุกคนนะ คือตอนนี้ผมเอาเสื้อผ้าผมเนี่ยให้มัน เสื้อผ้าที่ผมเตรียมมาให้เมาคีให้น้องเขาใส่อะ หืม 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 มันจะลงด้วย ทางนี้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 ตามตามมาตามมา เราอ้อมไปทางนี้ทุกคนมันจะไวกว่า ควักควักควัก กินแล้วกินแล้ว เสียงใครไม่รู้ ชินังชินังชินังกินแล้วชินังแล้ว ชิทางเร็ว โอ้โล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 ไปไป เออ เอากุยซอง หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ นี่ก็เอาเสื้อให้เมาคีให้มันใส่แล้วทุกคนนะ จะถึงหมู่บ้านแล้วทุกคน คือตอนนี้ผมจะบอกทุกคนว่า มันมีเสียงเดินบริเวณใกล้เคียงที่ผมแล้วก็น้องเขาอยู่ นี่น้องก็ได้ยินนะ ได้ยินแต่ไกลเลย โลโลเอาเข้าโลโล เอาเข้าโล คือผมต้องพาน้องกลับมาในหมู่บ้านจริงๆ ขออภัยนะที่ผมเนี่ย ไปกับแอมเมาคีไม่ได้นะทุกคนนะไปตามมันไม่ได้นะทุกคนนะผมขออภัยจริงๆนะ คือต้องบอกทุกคนนะไม่อยู่ในเหตุการณ์ที่จะไม่เข้าใจผมเลยนะ เหตุการณ์คืนนั้นคือแบบสยดสยองมาก นะจ๊ะ ฮะ โซ่คนเหรอ ฮัลโหล ผมไม่รู้นะไอเสียงมันมาจากไหน ผมได้ยินเหมือนน้อง นะจ๊ะ เฮ้ยอู้อู้เฮ้ย เฮ้ยไม่มาบ้านเลยกี่ยี่ละ
อู้ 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 อู้
กินเลยอยู่ กิโลกิโลกิโล ใครไม่รู้ทุกคน
อู้อู้ อู้ อู้
กิโลกิโลเอามานี่เอาหนังสือมานี่ นี่ช่วยเลย
อู้ อู้
อู้อู้ อู้ อู้อู้อู้ อู้ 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 อู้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  อู้ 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 อู้อู้
อู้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 
มันบ้าหรือเปล่าวะ
อู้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 
ไป
อู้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 
ใครวะอีวะ
ปังอืมอืมอู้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 
เฮ้ยออกมาอย่าไปตามกินเลยโยกินเลยโยลงมาสิกินเลยโยเฮ้ยมาเนี่ย
อู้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 
กลับทางนี้ไม่ได้ทุกคนผมว่ามันน่าจะมีพวกอีกชุชุ
อู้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 
อู้ อู้อู้อู้ อู้อู้ อู้ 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 อู้อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้อู้อู้ อู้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  อู้ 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 อู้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  อู้อู้ อู้ อู้ อือ อือ อู้ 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 อู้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  อู้อู้อู้ อู้ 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 ใจใจไหนละวิ่งวิ่งไปทางนู้นใจ ทุกคนครับตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะ คือต้องบอกทุกคนว่าผมแล้วก็ น้องคนที่ติดกับดักนะเอาตัวรอดสุดชีวิตเลยทุกคนนะ เสบียงก็ขาดแถมยังมาโดนไล่ตีอีก นะ คือผมจะบอกทุกคนว่าผมอยู่จากเขาลูกนู่นนะนู่น เดินลงมาทุกคน ไกลไหมก็ไกลเอาเรื่องอยู่นะ นู่นนะส่วนน้องคนป่านั่งอยู่ตรงนู้นเพิ่งกลับมาถึงกลัวโลกภายนอกทุกคน ไม่เคยออกมาอย่างนี้น้องกลัวนะเห็นไหมน้องนั่งอยู่ตรงต้นลำไยอะ นั่งหันหลัง เงียบๆเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยเป็นต้นไม้ละเป็นต้นลำไยละ ทุกคนน้องปีนไปที่ต้นลำไยแล้ว คนแรกทุกคนที่ผมพามาบ้านที่นี่นะเพราะว่า มันจำเป็นจริงๆนะ ผมไม่ได้พากลับมาทางหมู่บ้านฝั่งนู้นด้วยนะผมพากลับมาจากเขาลูกนู่นเห็นไหมทางเดินเห็นไหม มันจะมีเขาฝั่งนู้น โอ้โหทุกคนดู ป่านะ นู่นที่ผมไปกับไอ้เมาคี ไอ้เมาคีอยู่ตรงติดตรงเขาลูกนู่นทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยอะ สีแบบว่า ป่าลึกๆอะทุกคนนี่เราอ้อมอ้อมอ้อมเขามาอ้อมมาอยู่ตรงนี้วันแรก นี่ทุกคนวันแรกวันที่สองฮะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เข้าวันที่สามฮะแต่ว่ายังไม่สะวันที่สามเต็มเพราะว่ามันยังไม่มืดทุกคนแล้วก็ยังไม่เช้านะทุกคนนู่นผมอยู่จากเขาลูกนู่นนะจะซูมให้ดูครับ แล้วก็กลับมา โอเคเดี๋ยวจะพาน้องเขาอาบน้ำอาบอะไรแล้วก็ เดี๋ยวไว้ว่างว่างๆนะเราจะออกไปตามหาเมาคีมันต่อ โอ้โหทุกคนลำไย เริ่มจะสุกแล้วนะน้องกลัว น้องกลัวน้องไม่กล้ามาทุกคน ซุ่มอยู่ตรงลำไยนี่นานมากๆอะยังไม่กล้าออกไปไหนเลยทุกคน เนี่ย โอ้แบบ ต้องบอกทุกคนว่าสุดๆอะสุดยอดอะทุกคนเขาแบบไม่ใช่ใกล้ๆอะแล้วผมเหนื่อยมากทุกคนนะเหนื่อยแบบเหนื่อยมากคลิปแบบคลิปนี้นี่แบบเหนื่อยสุดๆเลยอะ ไอ้เมาคีก็พัดพรากจากผมไป มีหนำซ้ำ กลับมายังโดนไล่ตีอีกทุกคน ถือว่าตอนนี้เราปลอดภัยแล้วนะแต่ขาดน้องเมาคีไปแล้วนะตอนนี้ ขาดไอ้เจ้าเมาคีไปแล้วนะ นี่ น้องไม่กล้าลงมาทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเกลี้ยกล่อมน้องนะให้ลงมาเข้าไปในบ้านอาบน้ำอาบท่ากัน น้องไม่กล้าทุกคนก็เข้าใจนะทุกคนนะว่ามันทำไมถึงไม่กล้าเข้าใจน้องอยู่ นะ เพราะว่าน้องไม่เคยเจอโลกภายนอกอะไรอย่างนี้ไงน้องก็แบบกลัวเป็นธรรมดานะ แบบมันก็ต้องกลัวนะทุกคนนะ อืมเดี๋ยวจะหาข้าวหาน้ำหาอะไรให้น้องเขากินหน่อย วันนี้ก็คือถือว่าผมพาน้องมาปลอดภัยละ อย่าอย่าไม่เอาไม่เอา อย่าซนอย่าซน โอเคทุกคน หลังจากนี้ผมจะพาน้องไปอาบน้ำอาบท่าละแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับว่าเราจะไปตามหาเมาคีเจอหรือเปล่านะแต่ว่าไปรอบนี้ต้องเตรียมเสบียงไปให้เยอะๆนะทุกคนนะไม่งั้นกลับมาแห้งเหมือนรอบนี้แน่นะโอเค